มึงถ่ายดิไอ้ตามไอ้โต้งมายืนข้างกูดิครับเปลี่ยนบริการดิ มึงถ่ายดิมึงมีอะไรกินบ้างเนี่ยกูหิวข้าวทั้งวันกูเดินมาเจอขนมมันโชคดีไปเนี่ย
มีแต่น้ำท่อม
มีแต่น้ำท่อม อันนี้เพลงอะไรเพลงแบบเปิกบอก
แม่นครับเพลง
ของหมูหยอง อันนี้ไม่ใช่โปรโมทเพลงให้เขานะกูด่าจริง
ดูท่านประธานด้วยท่าน
หิวข้าวไหม
เออ
หิวครับไม่ได้กินข้าวนะ
เสียปุ๊บ
วันเสียปุ๊บพี่ปุ๊บ
เขาเบิดมือ
กินข้าวยังกินแล้วบอกกล้วยเอ้ยมึงเลยนี่กูเนี่ย เออเอาเลย
อย่าเข้าไปฟังนะเพลงนี้อย่าเข้าไปฟังนะ
เพลงอะไร
บักปึกนี่อย่าเข้าไปฟัง
เปิดอย่าเข้าไปฟังหิวข้าวปะครับ
หิวข้าวปะครับ
เริ่มได้ทุกขนม
บุดูนี่
หิวข้าวนะเดี๋ยวผมจัดการให้
ไป
จัดการเรื่องของค่ายเพลงอะไร
เรื่องของค่าย
ชุดอะไรแต่
หิวข้าวดีนะเดินมาเจอถุงขนมเนี่ย
ครับ ตัวเข้าไปตัว
เสียเสร็จครับ เสียเสร็จจากเจ้าของเต็นท์มังกรเสียเสร็จเนี่ย มานี่ก่อนมา นี่ ยังอีก เขาหิวข้าวกันหมดทุกคนแล้วฮะเขาหิวข้าวกันหมดทุกคนแล้ว พี่เคยคิดว่า
ไปก่อนดิ
พี่เคยคิดจะให้ ข้าวกงข้าวกล่องอะไรมีไหม
สวัสดิการกองถ่ายคุณมีไหม
เออ บ้าบริการ ท่อม
เอาดู
เมาตายเลย ข้าวก็ต้องซื้อกินเองด้วย
เขากินข้าวกันไหมเขากินข้าวกันยัง
เออ
สั่งอะไรมีแต่น้ำท่อม มีแต่น้ำท่อม
วันนี้แดดมันร้อนก็เลยกินน้ำท่อมไปก่อน
มันบกเกียวไอ้ผมดีนะผมเดินมาเจอถุงขนมเนี่ย เขาบ่นกันหมดทุกคน
ใช่ไหมโบ
ให้กินแต่น้ำให้อิ่มจะได้ไม่ต้องหิวข้าว
ได้ค่าตัวไหม
ก็ไม่ได้
ได้ค่าตัวไหม
แล้วก็เอาชุดมาให้เปลี่ยนก็ไม่ได้เล่นได้เล่นฉากเดียว
ได้ค่าตัวบ่
บ่ครับ
บ่ได้
หิวข้าว
ได้บ่ไอ้ บ่ได้ได้ค่าตัวบ่
ยังบ่ฮู้ว่าที่เอาเงินกับผู้ใดอย่างเลย
ยังบ่รู้เลย
ไปทำอย่างค่าตัวเอาค่าเข่ายังบ่มีอยู่เนี่ย
เบิ่งหมด
อย่าเข้าไปฟังนะเพลงบักปึกห้ามฟังเด็ดขาดห้าม
เออ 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 ใจเย็นใจเย็น
ก็รอให้เพลง
โบอะไรไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม
รอให้เพลงจบก่อนเขาถ่าย
มันบ่เกี่ยวไอ้คนหิวข้าวมันมีอารมณ์ หาเบิดมือ
ก็ซื้อมาให้แล้วไก่ย่างแหม
โอ้โหไก่ย่างครึ่งตัวดูตาเป็นกรอบใครจะไปกินอิ่ม
แต่คนละตอนสองตอนก็กินลองท้องไปก่อน
ไก่ย่างไม่ได้ซื้อเอาไก่ย่างที่เขากินเหลือไหมพวกเรากินด้วย
ไก่ย่างตัวเดียวดูสิเป็นฝูงเลย แย่งกันกินนี่
ฝูงไม่เท่าไหร่รถดู
ใส่ทองเซ็นซัมนิวโปรตีน
มันกินน้อยได้ที่ไหน
ใจเย็นกรุงเทพใจเย็น
เดี๋ยวล่อเลยนี่
เดี๋ยวรอให้เพลงจบก่อนงั้นกินพร้อมกัน
โอ้โห
กินอะไรกินน้ำ
มันสิจบง่ายบ่ล่ะมันสิจบง่ายแล้วบอกฉากสุดท้ายฉากสุดท้ายกูใส่ข้อจะปวดเบิดพอแห้งแล้ว ว่าอยากได้ในนักนี่นี่
สุดท้ายแต่บ่าย 2แล้ว
ขอโทษทุกคนครับเดี๋ยวเขากำลังมาส่งครับ
เบิ้งนี่เขาใส่สูททาเป็นบริการแล้วนี่
เออ
ฮะ
ขอโทษ
เอาตัวเตะปากบ่เตะปากบ่
เออ
พี่ชื่อเพลงอะไรนะเพลงพี่อะ
บักปึก
อย่าไปฟังนะคะไม่ต้อง
เอออย่าไปฟังเลย
ไม่ต้องฟัง
สาธุไอ้มันมีไหมมันเถียงกันอีกขันยอดวิวมันขึ้นน่ะ
แม่ ยิงแงสไป20,000ก็บ่ให้ขึ้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันอีกแล้ว
ตกลงจะซื้อให้กินไหมคะข้าว
เนี่ยเดี๋ยวมาแล้ว
สั่งหรือยังคะหิว
เสียตัว
มันหิวเนี่ยลม
เจ้าเกิด
พี่เราให้กินแต่น้ำ
เจ้า เจ้าก็เจอคนใจสังเกต
สปอนเซอร์ขวดเดียวเนี่ยพี่เอาน้ำมาเลี้ยงคนอ่ะกะจะให้เขาอิ่มน้ำใช่ไหมพี่จะต้องไม่ได้ต้องเลี้ยงเขา
แล้ววันนี้พอดีมันฉากมันต้องถ่ายแบบต่อเนื่องไง
โอ้พี่แล้วแดดก็ร้อน แล้วน้ำกว่าจะมาตอนเย็น
ก็เนี่ยเดี๋ยวเขามาส่งแล้วรอนะ โทษขอโทษรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเนี่ย
เป็นไงครับฝากไปนะ
บ่ต้องฝาก
ไม่ต้องฝากนะ
เพลงพี่บ่า พระเอกกับพี่บ่า
เล่นดินเนอร์มาเตรียมยิง เราเก่งเรา
พระเอกพี่บ่า
ไอ้ไฟ
มาลอยหน้าลอยตายังไงก็ได้กิน
โอ้โห